สวัสดีค่ะจาก Ann Honda นะคะ ตอนนี้อยู่กับ All New Honda City ค่ะ City Turbo รุ่น V นะคะ รุ่น V สีขาวทัฟเฟต้าราคารถอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทค่ะ จะพามาดูชุดแต่งท่อคู่นะคะ เพราะว่าที่ลงในคลิปแรกๆก็จะเป็นรุ่น เอส วี แล้วรุ่น อาร์ เอส แล้วเหลือรุ่น S เหลือรุ่นนี้นะคะ ยังไม่ได้ลงนะก็เลยพามาชมค่ะ จะให้ดูว่าท่อคู่แบบนี้กับล้อแม็กอลลอยของรุ่น V จะเข้ากันไหมนะคะ ยังไงสวยงามมากค่ะ แคมเปญของแอนนะคะก็คือเฉพาะในเพจเท่านั้นนะคะ จะไม่เข้าร่วมกับแคมเปญที่อื่นนะคะ ถ้าลูกค้าเข้ามาที่โชว์รูมก็คือเข้ามาติดต่อกันที่ทางที่ปรึกษาการขายหน้าโชว์รูมได้ จะเป็นแคมเปญของน้องๆเซลล์เลยค่ะ แคมเปญนี้นะคะฟรีชุดแต่งรอบคันท่อคู่นะคะ ให้หมดเลย ฟิล์มรอบคันของ สาม เอ็ม นะคะ แล้วก็ คิ้วสัตว์ของแท้นะคะของ Honda แล้วก็จะเป็นตัวพวกแป้นเท้าสปอร์ตประมาณนี้ แล้วก็กล้องโมเดลโลเคลือบแก้วให้รอบคันของที่บอลฮอนด้าเลยค่ะ แล้วก็เป็นของแถมอะไรอีกล่ะพ่นกันสนิมช่วงล่างให้ด้วยประมาณนี้ค่ะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวพร้อมปรับพับได้นะคะ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ของรุ่น V ค่ะ แล้วแม็กอัลลอยขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า นี่ข้างหน้านะคะ ข้างหน้าจะเหมือนกับรุ่น เอส วี ค่ะ เอส วี รุ่น V เหมือนกันเลย ด้านข้างนะคะ จะไม่เหมือนกับตรงลายล้อแม็กนะคะ แล้วก็ตรงมือจับประตูค่ะ ถ้าเป็นรุ่น เอส วี จะเป็นสีโครเมียมค่ะ เป็นโครเมียมเลย แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ราคารถ หกแสนเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าที่ติดแท็กซิ่งมาเพิ่งเซ็นสัญญากับที่อื่นแล้วไม่ผ่านนะคะ ช่วงนี้ไฟแนนซ์จะพิจารณายากมากนะคะ จะดันเคสยากมากๆเลย ว่าเราไปติดแท็กซิ่งมาแล้วไปเซ็นที่อื่นมาแล้วแล้วไม่ผ่านประมาณนี้นะคะ เมื่อก่อนนะคะ แค่เดือนกว่าๆก็คือแท็กซิ่งจะหาย ตอนนี้ลูกค้าแอนเกือบสองเดือนลองเซ็นแล้วยังไม่หายนะคะ ยังไม่หายยังขึ้นปกตินะคะ ก็เลยยังไม่รับดันเคสช่วงนี้นะคะ แนะนำก่อนจองนะคะ ก็คือแจ้งข้อมูลทางเซลล์ว่าเราเคยติดจ่ายล่าช้าอะไรบ้าง เคยติดประวัติอะไรไหม ถ้าล่าช้า ล่าช้าหนึ่งเดือน เขาแค่โทรมาตามว่า ตอนนี้ของคุณลูกค้าค้างชำระอยู่ สามสิบ วันนะ อย่างนั้นประวัติยังไม่ขึ้นค่ะ แต่ถ้ามีใบทวงถามมาถึงบ้านอย่างเงี้ย ก็คือขึ้นแล้ว ให้แจ้งเซลล์นิดนึงว่าเราล่าช้าแล้ว กี่เดือน ล่าช้า สาม เดือนถึงจ่ายครั้งหนึ่ง ถ้า สาม เดือนแล้วมีใบทวงถามมาก็คือมี ถ้ามีเสร็จก็คือแจ้งไฟเนี่ยแจ้งทางเซลล์ด้วยนะคะ เขาจะได้ดูให้ถูกว่าจะไปทางไหนต่อเนาะ แนะนำถ้า สาม เดือนขึ้นไปล่าช้าไม่ให้เป็นผู้เช่าซื้อนะคะ จะแนะนำเป็นคนกู้ร่วมหรือว่าคนค้ำประกันแทนค่ะ เพราะว่าคนกู้ร่วมกับคนค้ำประกันไม่ตรวจสอบประวัติค่ะ ยกเว้นลูกค้าเซ็นของกรุงศรี ลูกค้าติดกรุงศรีอย่างเงี้ย ไม่ได้ค่ะ ขึ้นเลย เพราะว่าของเขาจะทราบ เซ็นของกสิกร ติดของกสิกรก็ไม่ได้นะคะ พยายามเลี่ยงเลี่ยงก็คือบอกข้อมูลเซลล์ให้ครบๆเลย อันนี้เป็นถังขยะนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดฉุกเฉินไฟฉายสว่างชุดลากจูงที่พ่วงแบตเตอรี่ค่ะม่านบังแดดหุ้ม belt แล้วก็ถาดรองสัมภาระท้ายค่ะ นี่ นิจาฮอนด้า ห้องสัมภาระท้ายจะกว้างขวางมากเลยนะคะ ลองดูนะคะว่าชอบเป็นรุ่นไหนรุ่น V หรือว่ารุ่น เอส วี หรือว่า อาร์ เอส อันไหนสวยนะคะ แต่ถ้ารถยิ่งราคาสูง ออปชั่นเขาจะเยอะ แต่ถ้าเราก็ลองมองดูก่อนค่ะว่าของเราจะคุ้มไหมมีความจำเป็นที่ต้องใช้ไหมประมาณนี้ เพราะว่าค่างวดก็ต่างกันเยอะอยู่ค่ะ ข้างหลังจะมีไฟส่องป้ายทะเบียนให้นะคะ ถ้าเราเปิดไฟ เซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดนะคะ ที่แถมให้นะคะ จะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ให้เลย เดี๋ยวมาดูภายในกันค่ะ ภายในของรุ่น V นะคะ ที่แอนแถมจะเป็นแป้นเท้าสปอร์ต คิ้วบันไดสแตนเลสนะคะ ตรงสีฟ้าดึงออกได้นะคะ เพราะว่า เขาเอาไว้กันรอยเฉยๆค่ะ ภายในจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ของรุ่น V ค่ะ แอร์ออโต้ มี Max Cool ให้ด้วยคือว่าถ้าเราจอดรถกลางแดดร้อนๆ เราสามารถกดปุ่ม Max Cool ตรงนี้ให้ได้ กดตุ่มนี้นะนะคะคุณลูกค้า Max Cool จะเย็นเร็วมากแล้วก็ทำให้ห้องโดยสารห้องสัมภาระของเรานะคะ คือเย็นสบายมากขึ้น ไวขึ้นอ่า มาตรวัดเรืองแสงนะคะ สีขาวเลย รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์นะคะ ได้ที่พวงมาลัยนะคะ ปรับเพิ่มเสียงเบาเสียงเลือกคลื่นเลือกเพลงได้หมดค่ะ บลูทูธ ยู เอส บี ได้หมดเลยนะคะ เกียร์ ปึ๊บปึ๊บ โอเค สนใจรถรบกวนทักเข้าไปในช่องแชทแอนนะคะ เพจ Ann Honda New Car ส่งข้อความทิ้งไว้ได้เลยค่ะ สนใจ City รุ่น V ดาวประมาณ หนึ่งหมื่น บาท หรือว่าดาวประมาณ ห้าหมื่น ดาวประมาณ สองแสน แจ้งได้เลยนะคะ แอนจะได้แจ้งแคมเปญให้ถูกค่ะ ตรงนี้นะคะ กดปุ่มปุ๊บ พับกระจก กดอีกครั้งหนึ่ง เปิดกระจกค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุก subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย